ช่วงนี้มันแย่แนวแก้กะเบิดพี่น้อง นี่ครับเนาะ เข้าสู่บทปกติครับเนาะ มื้อนี้คั่วจิ้งหรีดร้อนๆ กับข้าวเจ้าครับ เบ้ยนะ ถ้าไม่แซ่บคุณคือคนป่วย นู่นเลยที่เก่าที่เดิม พิกัดเก่าพิกัดเดิม คุณหมอโกะคนสวย โอ้ แม่คนสวย รู้เรื่อง ขออะไรไหม จิ้งหรีดนี่คือจิ้งหรีดไหม อ๋อ มันไม่มีขาตั้งกล้องนะครับนะ ดูไปก่อนนะ ดูได้อยู่ดอก ดูได้อยู่ดอก ช่วงนี้มันแย่ครับเนาะ เข้าใจ แนวแก้ผมก็หมด ไม่ดิ แก้คาวสักหน่อย แก้เพื่อความมีแฮง เขานั้นจะบอกให้ อ้าว ขอเบลอภาพ มันไม่ดี มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ สุราเนาะ แต่มันดีต่อใจ ดูเลย ยังไม่ได้กินเลย เขาอยากแล้ว เขาอยากบวก บวก ไปกระไซ ไปกระไซ สุรากินไม่ดีนะครับ มันเมาครับผม ถ้ากินไม่เมามันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ากินไม่เมา คือโสภาแต่บัดนี้ <laughs> พอแล้วครับนะ ไปกระไซเนาะ คือโสภา เราคือโสภาแต่บัดเลย โว้ย เราโสภาสัจจะพอ กินมาหน้าเขากูบัดคือเมาหรอแล้ว โอ้ แม่ง ไม่ใช่คำเมาแล้วบ่ได้ ความรักทำให้คนตาบอดครับ แต่ตาทำให้คนตาตูบ รู้เรื่อง อ่ะ กินครับผม โอ้โห นี่ครับ ไม่ติดหรูไม่ติดรวยอย่างที่บอกนะครับ ติดคนสวยเหมือนคุณนั่นแหละ ผู้ใดก็จะได้ผู้สาวงามเนาะ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่เลยครับ ผมเลือกนะ <laughs> เขามาเลือก ผมว่าเนอะตอนแซ่บเนาะ นี่ครับ ได้อยู่ ช่วงนี้หอมแพงนะครับ ถ้าเกิดมาหาผมนี่ไม่แพงเลย ผมหอมให้ตลอดเลยนะ ผมไม่แพงไม่ขี้ถี่เลยนะ หน้าก็เหลี่ยมจ้ะ แล้วก็มีหลอกบ้าง หมดหลอก <coughs> หมดหลอกก็มี หมดขี้เหร่ก็มีครับผม ครับผมมันหล่อทุกที่ว่ะ <laughs> ก็เหมือนกับผมแหละ เป็นคนที่เขาถามผมเป็นคนที่ไหน ผมก็บอกผมเป็นคนทุกที่ สอยๆ ไฟใหม่ๆ มีหน่อย โอ้ย ไฟใหม่ๆ ผู้สาวสมัยคิ้วกลม <laughs> ได้อยู่ครับ นิดหน่อยก็ไม่นิดหน่อย ไม่ใช่เขียวไม่ใช่แหลมไม่ยังหมดละ แต่สายไฟใหม่ๆไม่นิดหน่อยว่าไม่ใหม่ๆผสมสำหรับคิ้วกลม ไม่มีอะไรคิ้วเท่ากีเกือบครับผม เขาจะจังไรครับเนาะ เจ้ากับพี่ชม ผักชีโรยหน้า ลุย